อ้าวยืนตรงนั้นนะเดี๋ยวพ่อไปแล้ว เดี๋ยวพ่อไปยืนหนูไปดูซิว่าหัวพ่อขาดไหม อ๋อดูที่จอได้ว่ะ
ไม่ขาด
เออเนี่ยเดี๋ยวพ่อก็ใช้วิธีดูที่จอเหมือนหนูอะ
หนูก็จะ
อ้าว ก็วันนี้นะก็จะมาเรื่องของ พูดเก่งช่างเจรจา พูดเก่งช่างเจรจานะ
เรื่องนี้พ่อล้อเลียนหนูชัด
เหรออ่ะเดี๋ยวพ่อก็จะเริ่มก่อน เฮ้ยมันต้องหนูก่อน นี่ วันนี้เพื่อนไม่ยอมคุยด้วยอ่ะ
ๆพ่อจ๋าวันนี้เพื่อนไม่ยอมคุยด้วยอ่ะ
อ่ะทำไมล่ะ
เพื่อนบอกหนูพูดมาก
เป็นเพราะพ่อนั่นแหละ
เป็นพ่อนั่นแหละ
อ้าวมันเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะ มีคนบอกว่า
พ่อมีคนบอกว่า
พ่อปล่อยให้ผีเจาะปากหนูมาพูด
พ่อปล่อยให้ผีเจาะปากมาพูด
เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย <laughs>
หวีไป
โอเค
ตุ๋ยอ้าวเหี้ย
เอาแล้วจำได้ไหม
จำได้
มันเป็นบทของหนูหลักๆเลยนะ
งั้นเอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะหนูไม่รู้
โอเคไหม เออ เอาอย่างไงเดี๋ยวพ่อจะได้ action เลย
One two three action action
เดี๋ยวมันปลิวหล่น
One two three action action
เอาอย่าง
One two three action action One two three action action
พร้อมยังไง
เอาแล้ว
อ้าว
One two three action
แต่พร้อมแล้ว take ที่หนึ่ง
One two three action action
action น่ะมันไม่ได้จังหวะ พอพ่อจะ take หนึ่งเนี่ยคือมันต้องพร้อมแล้ว เอ้ามา ดูดิตรงอ่ะ ตรงอยู่โอเค เอายัง หนึ่งสองสาม take หนึ่ง action
พ่อจ๋าวันนี้เพื่อนไม่คุยกับหนู
อ้าวทำไมล่ะ
เพื่อนบอกหนูพูดมาก พ่อแล้วเพื่อนบอกว่า
ก็เพราะพ่อนั่นแหละ
ก็เพราะพ่อไง
เออนะ แล้วพอหนูพูดกับพ่อพ่อบอกว่า เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะนะแล้วหนูก็จะพูดว่า
มีคนบอกว่าพ่อปล่อยผีมาเจาะปากหนู
ปล่อยให้ผีเจาะปากหนูมาพูด
ปล่อยให้ผีเจาะปากหนูมาพูด
เฮ
วัด้เนี่ย
ยมันใช่ไหมเนี่ย
วัดเนี่ยวัดเนี่ยวัดเนี่ย
อ่ะเอาอย่าง take สาม
บูรู
อ่ะ take สามเอ้ยหรือ take สองอ่ะ
เฮ็ดฟอง
take สองอ่ะ take สอง action
พ่อจ๋าวันนี้เพื่อนมันไม่คุยกับหนูอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เป็นเพราะพ่อนั่นแหละ
หืม มัน
เกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะ
ผิดอีกแหละ มันผิดแล้ว
ฮะหนูผิดเหรอ
ก็เพราะพ่อนะเนี่ย เพื่อนบอกหนูพ่อมากก็เป็นเพราะพ่อนั่นแหละ
เพื่อนบอกหนูพูดมาก
หายไป
ก็เพราะพ่อ
เป็นเพราะพ่อนั่นแหละ อ่ะ take สะ take three take สี่
สาม
สามเหรอโอ้ยอ่ะพร้อม พร้อมหน่อยสิ จะได้ไวนิดนึง take สาม action
พ่อจ๋าวันนี้เพื่อนไม่คุยกับหนูอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
เพื่อนบอกว่าหนูพูดมากเป็นเพราะพ่อแหละ
เนื้อมันเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะ
ก็มีคนบอกว่าพ่อปล่อยผีมาเจาะปากหนูให้พูด
เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
นี่